กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเนาะโดยบ่ว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญตา Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง โดยมื้อนี้มาพบมาพ้อกับสาวบุญตาก็อาสาวบุญตามาหาน้องแดงน้อยพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ก็เคยมามื้อนั้นก็เฮือนซานเพิ่นแล้วแล้วแต่ว่าตอนนี้เฮากับ บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะแต่เฮาก็สิเข้ามาทักทายสบายดีเพิ่นคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยปะโอเคพ่อแม่พี่น้อง อ่าเฮาสิได้เข้าไปหาน้องแดงน้อยเลยพ่อแม่พี่น้องเลยเลย โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้เฮาก็ฮอดเฮือนน้องแดงน้อยแล้ว มาพ้อกับเบาเวียงมานี่
โดยสบายดีเนาะโดยอ่ามาทางเฮือนน้องแดงมื้อนี้ก็คนหลายคือเก่าเนาะ
สบายดีเด้อเบาเวียงเนาะ เด้อ คือคือคืนเนาะ
คือคืนอีกมื้อนี้เนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้บรรยากาศยามเช้าๆโดย
บรรยากาศก็ยามเช้าๆก็ฝนก็สิตกอีกบาดนี้เนาะ
เจ้ามีหยังมาให้น้องแดงเนาะมื้อ
ก็หลายสิ่งหลายอย่างอยู่มื้อนี้เนาะ
เอ อโดยโดย
มามอบให้ทางน้องเพิ่น
เออดีใจน้ำน้องเพิ่นเนาะ
โดย
เออไปกลับไปหาเพิ่น
อ่ะเข้าไปหาน้องพร้อมกันเด้อเนาะ
โดยโดยไป
โดยโอ้ผู้ทางน่ะเฮ็ดสวนดินสวนหยังบุบบ่ำบุบบ่ำอยู่เนาะ
จ้า บึมบั่มบึมบั่มโอ้ทางน้องพามีเฮา ขุดดินบ่ พูดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยห้องน้ำห้องในก็แล้วเรียบร้อยเนาะ สบายดีเด้อทางนี้เด้อ โดย
สบายดีเด้อ
โดยสบายดีน้องแววตากับเบาคำน้องพามีเฮาเนาะน้องละ
ป้าได้บักนัดก็เนาะจังหอมมานี่
โดยโดย
โอ้ยได้กลิ่นหอมไม่ไหว
กินหอมว่างล่ะอืม
หอมเนาะพี่น้องเพิ่นก็ได้บักนัดสีเหลืองอมเทื่อมอยู่ไปแต่แซ่บเนาะ
โดย ได้บักนัด <laughs>
โอ้
คือสีแซ่บอยู่ดอกเนาะน้องหลานเนาะ
แม่นคือสิหวานคัก
โดย อืม
มาพอมีจัดการเลยมื้อนี้
เนาะลงมือเรื่องเลย เอาดินไปถมอันนั้นบ่น้องพามี
ผมทางอากากล้องตารางเพื่อน
แม่นแม่นอย่าบอกดอกล่ะ
ยังออกแล้วล่ะ อ่อนอยู่เนาะน้องเนาะ
แม่นแม่น
เออ
ดินอ่อนคุณสะดวกสบายพี่น้องเอ้ย
เอาลืมสบายดีน้องแดงสบายดีน้องแดงเด้อ
สวัสดี
อ่าทางพ่อเพิ่นกับพุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเลย อืม อ่าน้องละเอ้ยมีบางนัดมาฝากจับ
มาเอาไว้
โดย
ไปเด้อ
โดย
แซ่บเนาะบักนัดยามนี้โอ้ยหวานคักปัญญา
<laughs>
อ๋อสบายดีเด้อเบิดสุคนพี่น้องเอ้ย
โดยสบายดีทางพ่อน่ะเนาะ
สบายดีเนาะ
เออ
อ๋อมาซอยกันถมดินเนาะมื้อนี้
แม่น
สบายดีเด้อน้องแดงเด้อ
สบายดี
โอ้น้องทำนักบักนัดเลย
บางนัดเอาไปไว้ก่อนไป
เอาไว้กันลูกล่ะ
บ่นักบ่เนาะเอาไว้ไว้ก่อน
เอาไปปรุงไว้ก่อน วางไว้
อืม
มาพอมีเพิ่น น้องไอ้ส่วนดินซอยน้องแดงมื้อนี้ เพิ่นไปขุด
พ่อบอก
บ่ซำนี้
เอาถั่วโลด
โอ้
เอาสวดรถอ่าโธ
เพิ่นน่ะซำนี้
่
แฮงดีเนาะทางแม่เพิ่น
เอิ่มบ่พอแล้วเนาะ
<laughs>
แม่เพิ่นนี่จักว่าแข็งแรงขนาดเลย เอาสวดโลดเพิ่นว่า ขอจัดหนักจัดเต็มเพิ่นว่า
โหคน คนขึ้นเนาะพุ่นน่ะทางแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ย
แข็งแรงดีเนาะคือว่าเจ็บท้องกระเพาะอยู่
ปูนโอ้ตัว เพิ่นเศร้าแล้วเพิ่นว่าเนาะ
<laughs> เศร้าแล้วเด้
เซาเลยเนาะ
กินยาบัดเดียวเศร้าเลยเพิ่นว่า
แม่น
เพราะว่ามันเริ่มเป็นใหม่รักษาก็สิหาย
เอ อ โดยอันนั้น
แม่น
ไวอยู่เด้
อันนั้นสิเป็นทางตะกร้าเพิ่นบ่เนาะย่างเบิ่งก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
พอคุยอยู่เนาะเพราะว่ามันแบบบ่แดดปานใด
อืมได้ปานตะกร้าบ่ลูกอันนี้ กล้าบ่ โอ้ เฮ็ดผงเลยบ่นี่ อืมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะฝนตกกะน้ำบ่ค้างให้ข้างหน้า ทางแม่น้องแดงก็เลยอ่า แม่นบ่นาเพิ่นนี่เนาะ
ครัวต่อบ่
อืมเพิ่นก็หว่านผง ไก่สิลงไห้ลงนาได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะบรรยากาศวันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเข้ามาเฮือนน้องแดงเนาะ โดย <laughs>
รู้หนึ่งได้จ้ะ
อื
โอ้เพิ่นสิเทพื้น
ม
โดยจะเทพื้นไปแล้ว
สบายดีเด้อพ่อเด้อ
เอาเออโดยโดยอ่ะนี่
คูนดินถาเทพื้นเพิ่นว่า
โอ
ใช่แล้ว
้
คูนดินห้องเพิ่น
ก็
ยังสิ
สิ
ถ้า
มีเทพื้นอยู่เนาะ
ถ้า
แม่นเพิ่นสิ
ไม่ได้นี่สามศอกปูนยังสามศอก
เออสิเอาปูนสามสอบน่ะเทพื้นหม้องเพิ่นคูน
โดย โดยโดยใช่แล้ว
โอ้
ทำว่านะ
โดย
อืม
น้องน้องพามีเมื่อยกะเว้าค่ำได้บัด
เปลี่ยนกันส่วนเด้อพี่น้องเฮา
เว้าค่ำเมื่อยได้
เมื่อยก็สิไปยู่ช่วยเพิ่น
เฮ้ยแต่เนตจักบาทนี่ อืมหลายคู่หลายคนกะม่วนได้เนาะ
ม่วนเด้อช่วยกัน
บรรยากาศคึกคืนพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะแต่เฮาก็ดีมุกดีใจน้ำเพิ่นเนาะแต่ก่อนแต่
แข็งแรงดีทั้งคุณแม่เพิ่นนี่
<laughs> แต่ก่อนแต่หลังกะบ่ได้มีแบบนี้เนาะกะอ่า
ทั้งยู่ทั้งส่วนเองเด้
กูหลายคนทางน้องพามีเพิ่นซอยกะ
เมื่อยบอกเด้อสิได้เปลี่ยน
อืม
ก่อน
เพิ่นก็ได้หลายโลได้เนาะ เมื่อยแล้วบ่แม่นางแดง
มาเทียมาเทียมาเทียดิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ยังบ่ได้เมื่อยบ่
เจ้าอย่านั่นเด้อไปตั้งกล้องไว้เด้อ
เพิ่นอยากแนะนำให้
เฮ้ยน้ำชื่นไหมนี่
อืม
ซื้อแม่น้ำค่ะประตู
เบิดน้ำกินบ่
อืม
เออกินน้ำกอกอู้กินไปแล้ว
โอ้ยแม่นแล้วเนาะ
กินบ่แล้วนะบ่บัดนี้
เลย
แต่ก่อนกินใช่ค่ะ
ซื้อ
โอ้
เพิ่นมาหยังหลายแท้แล้ว เป็นม่วน
<laughs>
เออเออเออ
โอ้ยเฮ็ดหยังอะน่ะ
ยังไงดีใจบ่
ช่วยทิ้งหน่อยเอ้ย
ดีใจบ่หรือเฮ็ดได้ใดเป็นหยังอะ
เออช่วยติดหน่อยเอ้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 ยไปทำแน่
โอ้ให้กำลังใจน้องพามิ
เอ้ยตั้งใจดีช่วยดี
ให้กำลังใจ
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อื้ออื้อเพิ่นว่า
เพิ่นม่วนเด้
แม่นก็ดีมุกดีใจน้ำเพิ่นเนาะก็แม่นแบบคนร่าเริงล่ะแม่น้องแดง
อยู่ใกล้สิแล้วแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มาได้ไหมพ่อ
อืมหลายรถเลยเนาะวันนี้เนาะ
พ่อมาได้ไหม
บ่นะเจ้าสีนั่นบ่ตักช่วยเราไป
อยู่บ่
มากกว่าจับฮะ
บาดคอยาก
อืมอ่ะให้บ่นะตักพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะอ่าช่วยกันคนละไม้คนละมือเนาะ
แต่ละจบแล้วพ่อ
อืม
พูดไปเลย
โดย ให้พ่อพูดหน่อยบ่
ครับยังยังหลายอยู่
อืมเออไปภาคก็ได้
<laughs> ช่วยกันลายอยู่พุ่น เอาเป็นบาทไปนะเจ้าจังเพียงเนาะแม่นบ่พอตะกร้าเจ้าบ่น่ะ
ไม่ได้เลย
โอ้อันก้าพงบ่
ครับผม
มาบ่าวเวียงมาเข็น
โดย <laughs> หลายคู่หลายคนมันบ่อึดผู้สิมาเข็นซอยดอกมื้อนี้นะบ่นะเอ้ยโดย
หลายคนอยู่ดอก
เอาไปเลยบ่
ไปเลย
เอออ่ะถ้าบ่เป็นหยัง โดย อันนี้สิให้บ่นะเพิ่น
ไปได้เดี๋ยวค่อยกูว่า
โอเคพี่น้องเอามานั่งละขอบคุณขอบคุณเนาะทางแม่เพิ่นผู้เพิ่นซื้อกระตังมาให้โดยอ่ะ
อ่ะบ่นะเพิ่นก็
ยกมือขอบคุณขอบคุณเพิ่นนั่นล่ะไปก่อนเด้อเอามาให้ก่อน
เงินให้แล้วแหละ
อืมเพิ่นน่ะ
ให้แล้วเงินน่ะ
เข้าที่เราม่วน
ว้า
มามาบ่ไปบ่ไม่ได้
ทาง แดงขอบคุณขอบคุณเพิ่น
ครับ
เข้าแล้วก็
อืม
ขอบคุณมาใหม่ยิ้มนะอย่าโศกไรนะเอามาอันนึงเขากลับอ่ะ
แม่พี่น้องเนาะทางเฮากับสาวบัวก็มาเบิ่งสบายดีอ่าห้องน้ำยังบ่ได้เห็นจักเทื่อได้น้องแดงเอ้ย
ล้างสะอาดดีแล้วเนาะทางน้องเพิ่น
อืมคักอะดีเนาะบัดนี้เนาะ
น้ำ
ได้
มีอยู่บ่น้องล่ะ
อืม
โอ้ไอ้โอ้เบิดแต่นี้น้องล่ะ
ได้ได้อาบจักเทื่อแล้ว
น้องแดงบ่สิตักฮะ
บ่นั่งละใช้งานจักมือแล้ว
ไปเสียหามือ
เป็นจังได
เออ คักบ่
คักบ่
เป็นอะไรกระลึบฮะน่ะ
เฮ้ยมื้อนี้ก็
อัดกระลึบด้วยหมดนี่เนาะเอ
แม่นมาหลายผู้หลายคนมาหาเจ้าเนาะน้องหล่ะเนาะดีใจบ่น้องหล่ะ
อ ดีใจบ่
เป็นหยังน้อเนาะ
ดีใจ
ดีใจ
ดูก็ช่องเบิ่งของน้ำน้องเพิ่น
มื้อนี้ก็คือเจ้าชวนดินเข้า
ก็คือเรียบร้อยก็ยังบ่ได้เบิ่งจักเทื่อก็
โด ย
พื้นตารางเนาะ
อ่ะคักก็ดีบ่ครับ
โดย
อืมเอาแบบเพียงบ่
อืมอันนี้เพิ่นก็กัน อันนี้ให้น้องเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางในมันสิเปื้อนเย็นว่ามันมามันผุเนาะเพิ่นก็ได้ใส่สังกะสีให้อืมดีดีเนาะ
แม่นอืม ดีใจนำเจ้า ได้กระถางง่ายแล้วตักชองโอ่งเลยบัดนี้
โดย
หรือว่า
ตรงเอาใส่สังกะสีบ่เนาะตรงเอาเนาะ
หรือว่าตัวหนึ่งเอาไปตั้งไว้นอกหัวเนาะ
มัน
อืม
เบิ่งค่ะ
ไก่ได้นอกได้หิวนี่
เออดูดู
อืมกินข้าวแล้วบ่น้องล่ะ
กินแล้ว
กินกับหยังล่ะ
อืมพ่อแม่พี่น้อง
กินกับหมู
หมู
หมู
ปิ้งบ่หมูปิ้ง
อ่า
โดยหมูปิ้ง
ไผซื้อมาฝาก
แต่ว่าซื่อนี่
โอ้เฮ็ดแห้งไว้บ่
หลายคู่หลายคนเนาะน้องล่ะเนาะ
โดย
อืมมานี่น้องละยังมีบ้านกล้าเลยบ่นี่
โดย
อ้าบ้านพงแบบนี้บ่นี่
อืม
ช่องให้บ่
โดย
มันบ่โปรดบ่นี่
มันบ่มีน้ำเนาะ
บ่
อืมให้เฮ็ดนี่เฮ็ดถึงมาได้นี่
แต่ว่านี่
แต่บ้านนี่พอเจ้าบ่
อืม
แม่
ได้จังสีบ้านอีกอยู่บ่
ประมาณสิบล้อ
โดย
โอ
เด้อพ่อเด้อ้ ให้มันเต็มนี่แล้วก็เจ้าก็
อื
ป้ามันบ่โปรดบ่น้องด่านี่
ม บ้านที่ทุกปีบ่น้องแดง
โดยก็บ่มีคนก็ว่าแบบนี้
เออก็แม่นความเพิ่นแหล้วเนาะ
โอ้บัดหญ้าบ่ขึ้นลายบ่
โดย
ฮะ
ก็หญ้าบ่เกิดบ่
ก็ยังเกิดอยู่
อืมก็เลือกเอานั่นล่ะ
อืมแต่เลือกเอา
โดย
มันบ่มีฝนพ่อแม่พี่น้อง
ป้าเนาะ
แม่
เลยเนาะ
น
ฝนน้อย
บัดช่วงมีหน้าบัดทั้งน้องบัดแบบ
อยากดำ
บ่มีเวลา เฮ็ดเรือนแบบอยู่น้ำชางเพิ่นแน่เนาะ
โอ้ตอนนั้นน่ะบ่อ
แม่นบัดตอนนี้ก็ถือว่า
ืม
บ่มีน้ำบ้านพงเลยบ้านสะเลย
บ้านพง
โดย
เนาะ
อื
โดย
ม อ่ะดีดีได้ล่ะเนาะเฮ็ดไปเพราะว่าถึงหญ้าสิเกิดกะเวลาฝนตกมาก็ได้ดำเนาะน้องแดง
อืมโดยโดย
โดย
เออดีใจนำเพิ่นเนาะเพิ่นมามื้อนี้กะ
แม่นได้ขู่หลายคนมาหาน้อง
แม่น อืมดีมุกดีใจนำเด้อน้องแดงเด้อ
โดย
ไปชวนดินบ่
โดย
ไปสิ
อืม ช่วยแม่เจ้าบ่นะ แต่เช้าหัวชุมเจ้าเฮ็ดนี่น้องล่ะ
อืม
อันพ่อเจ้าเฮ็ดผู้เดียวบ่นะ
<laughs>
อืมเนาะ ลอกยู่ยู่ได้อยู่บ่น้องล่ะสบายดีเด้อพ่อ
บ่ได้
อืม
อ่าคุณเนาะ
อยู่บ่ได้บ่
บ
ได้บ่ได้บ่
่ บ่ได้
บ่ได้
น้องอยู่บ่ได้
อืม มีแต่แม่เจ้าได้เนาะ
โดย
อืมคุณ นี่พ่อเจ้าบ่สิเย็นนี่นี่
โดย
พออยู่พอน้องแดง <laughs> ขาอยู่ก็คือสิปิอันนั้นเลยชาวบัวมันหลายเด้
ว่าแล้วเนาะหลายเนาะ ถ้าน้องถ้าน้องเพิ่นสิอยู่นี่ก็คือเอาหน่อยกว่านี้เนาะ
แม่น
เพราะว่าทางน้องเพิ่นก็ เพิ่นอ่า ตัวน้อยแน่
บ่ ตัวน้อยบ่แข็งแรงเป็นเป็นพยาธิเนาะหรือว่าเป็นโรคอะไรพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
แม่น อืม
ก็บ่เป็นหยังเนาะโรคกาดับหน้าได้อะทางเฮาดีพอเพิ่นแน่ อืม
หลายคู่หลายคนมาหาน้องเนาะ
แม่นหลายคู่หลายคนมาหาเพิ่น
อ่ะจำนั่นกะทั้งเอื้อยกะสิได้กลับก่อนเด้อน้องหล่าเด้อ
สิได้ แม่น
โดย
ได้กลับกันเด้อล่ะ
โดย
โดยสบายดีน้องล่ะ
โดยสบายด
เดินทาง
ี
โดยเนาะ
ปลอดภัยเด้อ
โดยมื้อหน้ามื้อในทั้งเอื้อยกะสิแวะมาเยี่ยมมายามคือเก่าเนาะ
โดย แบบมาเยี่ยมมายามคือเก่าโดยผู้หลายคู่หลายคนผู้
อ่าคุณพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่ได้มีแต่เฮาเนาะชาวบัวหลายคู่หลายคนพูนพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
แม่น
โดยเฮาก็ดีมุกดีใจนำเพิ่นเนาะ โดย
เอาอีกจักล้อนี่สิพ่อนี่
อืม
อ๋อสิบรถ
ใช้สิบรถผู้ สิบสิบล้อ รถก็รถสิบล้อบ่ได้นี่อืม อ่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย หลายผู้หลายคนมาเนาะทางเฮาก็ บ่มีเวลน้องแดงก็บ่ค่อยมีเวลาพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยอ่าโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวบุญตาสิได้อ่าจบคลิปซ้ำนี้ก่อนเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยฝากนะเด้อพ่อแม่พี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์บ่ข้ามโฆษณาสาวบุญตาก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านขอให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มี สาวบุญตากล่าวคำว่าสบายดี